หมูนุ่มฉ่ำๆกระเทียมดองชิ้นโต แค่เห็นก็อยากตักข้าวเพิ่มอีกจานหนึ่งแล้ววันนี้เรามาทำเมนูหมูสามชั้นราดซอสมะขามกระเทียมโทนดองชิ้นโตวัตถุดิบหลักๆ
วันนี้ วัตถุดิบ
ก็คือหมูสามชั้นแทรกมันกำลังดี กระเทียมสับและพริกจินดาหั่นเฉียง เพิ่มเติมเป็นผักชีหั่นหยาบสำหรับเพิ่มสีสันและความหอมน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ เมนูนี้เราเลือกเป็นหมูสามชั้นปริมาณอยู่ที่ 500 กรัมนะคะนำมาหั่นชิ้นลูกเต๋าให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ การเลือกหมูสามชั้นนะคะก็ควรเลือกเป็นแบบติดมันกำลังดีมีเนื้อหน่อยๆนะคะ ถ้าเราเลือกหมูสามชั้นแบบติดมันเยอะๆ มันจะทำให้น้ำมันเยิ้มตอนทำเสร็จจะดูไม่น่าทานค่ะ ในเมนูนี้เราเลือกใช้เป็นกระเทียมโทนดอง3รสใช้เนื้อกระเทียมและน้ำดองในการปรุงอาหารด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกตั้งไฟปานกลางเทน้ำมันเจียวกระเทียมสับให้หอมนะคะ ต่อมาใส่น้ำตาลปี๊บและมะขามเปียกเคี่ยวจนน้ำตาลปี๊บละลายแล้วเติมน้ำค่ะ
เพิ่มเติมซีอิ๊วขาวและซอสอีกนิดหน่อยด้วยนะคะ
ค นๆๆให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันและนำหมูที่เราเตรียมไว้เทลงไปเลยนะคะ
ตอนแรกก็คิดว่าหมูสามชั้นครึ่งกิโลมันเยอะมากเลยนะไปเรื่อยๆเนื้อมันหดเหลือนิดเดียวเอง
ทำ เทน้ำกระเทียมดองลงไปและเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำ นำเนื้อกระเทียมโทนดองที่เราเตรียมไว้ใส่ลงหม้อให้หมดเลยนะคะ พอใส่กระเทียมโทนดองไปแล้วผสมกับเครื่องปรุงต่างๆ พอผัดหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วกลิ่นหอมยั่วยวนอยากทานมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูหมูสามชั้นฉ่ำๆราดซอสมะขามกระเทียมดองชิ้นโต ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำพริกจินดาหั่นเฉียงและผักชี เพื่อเพิ่มสีสันให้กับเมนูอร่อยของเรา หมูสามชั้นฉ่ำๆกับข้าวสวยร้อนๆแค่เห็นก็ฟินแล้วค่ะ
เห็นไหมขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะทำออกมาแล้วหน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย